สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหัวเถิกกับผมพบพ้อกันอีกเช่นเคยห่างหายกันไปอาทิตย์สองอาทิตย์กันพี่น้องโอ้ยบ่ได้มาเฮ็ดคลิปเลยช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง แต่ว่าคิดฮอดพี่น้องเอาละมื้อนี้เนี่ย ต้องจัดมาให้พี่น้องเต็มๆเลยครับพี่น้อง นี่หยังเพิ่นว่าเนี่ยเอาเจ้าว่า ต้มเปรตปลาไหลพี่น้อง ตัวนี้ตัวเดียวนี่ เก้าขีดนะจ๊ะนะจ๊ะ เบิ่งความใหญ่ ดูความใหญ่สักก่อนพี่น้องเอ้ย เก้าขีดครับผม โอ้ยมันต้องเสียบมันต้องจวดอ้าวลืมแนวแก่แล้วพี่น้องบ่เป็นหยัง มื้อนี้กินแต่ปลาไหลเลยผักเปลือกไม่มีกับปลาแดกบอง <laughs> จวดพี่น้องเอา เมี่ยนเลยนะจ๊ะ เบิ่งความต้มบักโดนบักโดนนะพี่น้อง ต้มบักโดน กว่าสิเปื่อยตัวใหญ่แฮง เก้าขีดเกือบโล ควันห่วยๆอยู่คือสิฮ้อนนี่แหละ ขออนุญาตเป่าซะก่อน อืม ต้มใส่บักกอกพี่น้อง นัวๆ โอ้ แซ่บเลย อืม โอ้ โลนพี่น้องโลน อืม ร้อนร้อน อืม โอ้โห กับปลาแดกบอง อืม ดูความเปื่อยพี่น้อง ดูความเปื่อย เปื่อยยุ่ยเลย อืม โอ้พี่น้อง <laughs> ไง ไงแฮง ตักน้ำมาหน่อยพอด อืม ตูดจุ๊บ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  โอ้ลวก ลวกแล้วพี่น้อง กัดครึ่ง โอ้โหเปื่อย อืม กระดูก แข็งจังหน่อย อืม กินผู้เดียวบ่หมดแน่นอนพี่น้อง ตัวใหญ่แฮง ผมใส่บักกอก ใส่ใบมอน ขออนุญาตใส่มือจังแซ่บ <laughs> อืม โอ้โห ตะกุกหางนี่พี่น้องโอ้โห ตะกุกหางกับซ้ำนี่แหละครับผม <laughs> ตะกุกหางกับซ้ำนี่ละ ซ้ำตัวหนึ่งเลย ซ้ำตัวน้อยๆตัวหนึ่งอ่ะ โอ้โห อืม หลวดปื๊ด โอ้ยเปื่อย เปื่อยเปื่อยยุ่ย ยุ่ยเลยพี่น้อง จึ๊บอ่าขออนุญาตเอากระดูกไว้ซะก่อน อืม อืม เปื่อยแห้งพี่น้องยกขึ้นมาได้เลยมันนี่ เนื้อหลุดออกจากกระดูกเลย อืม โอ้ อร่อย โอ้อื้อหือ อื้อหือ โอ้ อื้อหือ อืม เนื้อหวาน หวานมากๆ อื้อหือ อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ คลิปนี้คลิปสบายๆ กินแซ่บๆเบาๆ แต่ว่าน้ำหนักเบาๆ <laughs> เก้าขีด เขาไส้พี่น้อง เขาไส้ปลาเฒ่า ไปยี่ทาอะไรบุเดี๋ยวเขาไส้ แซ่บๆพี่น้อง คลิปนี้ก็ เบาๆสั้นๆ <laughs> มายั่วน้ำลายพี่น้องได้ของแซ่บมา เป็นว่าคลิปนี้เบ้ากะ ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กด Subscribe <laughs> ลิ้นพันนิ้วนะ กดแชร์เหมือนเดิมครับพี่น้อง วันนี้กะ มายั่วน้ำลายพี่น้อง ปลาไหลไง เก้าขีดพี่น้อง ลาพี่น้องไปก่อน ขอบคุณครับพี่น้องบ๊ายบาย